เอาเข้ามาเป็นปัญหาของเราเอง เกิดความกลัวในเรื่องของการทำผิดศีล และเราจะต้องตกนรก นี่แหละคือกรรมฐานคือการงาน เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกที่ เพราะฉะนั้น ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ชีชนาพรสินธุสุวรรณนะคะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี บวชมาก็เจ็ดพรรษาแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้ามารู้จักที่มูลนิธิโพธิวัณณาคือ คือแม่ชีก็จะเหมือนโยคี หรือทุกๆท่านน่ะ คือใช้ชีวิตปกติค่ะ ใช้ชีวิตแบบ ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของธรรมะ ก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่นะคะ แต่ พอมาวันหนึ่งเกิดภาวะ ซึ่งอยู่ๆก็ เราเห็นปัญหาของคนรอบด้าน ซึ่งปัญหาเรื่องของการแตกแยกครอบครัว การทะเลาะกัน การ ปัญหาทุกๆอย่างเลยอ่ะ เราก็เกิดความรู้สึกว่าเกิดความกลัวขึ้นมา เกิดความวิตกกังวลขึ้นมาว่า เหมือนถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราเราจะทำยังไงดี แล้วลูกเราจะทำยังไง เราจะเป็นยังไง คือตอนนั้นคือเหมือนเราไม่มีสติ เหมือนเราแบบว่า เก็บปัญหาของของคนรอบด้านอ่ะ เอาเข้ามาเป็นปัญหาของเราเอง คือเกิดความกลัว แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หนังสือเกี่ยวกับวิธีหนีนรก คือเหมือนเราก็ได้ไปอ่านนะก็เกิดเกิดความกลัวอีก เกิดความกลัวในเรื่องของการทำผิดศีล แล้วเราจะต้องตกนรก ทีนี้แม่ชีก็เริ่มเริ่มที่จะมาศึกษาว่า แล้วเราจะมีวิธียังไง ที่ไม่ให้เราตกนรก จากนั้นก็แค่ได้ฟังธรรมะบ้าง แล้วก็ ใช้สวดมนต์ นั่งสมาธิเองที่บ้าน ตื่นเช้าก็ใส่บาตร ใช้ชีวิตปกติเป็นอย่างนี้ค่ะ จน อยู่มาช่วงปี ห้าสาม ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำงาน อยากออกจากงาน เบื่องานแล้วไม่อยากทำงาน ก่อนที่จะออกจากงานนั้นแม่ชีก็เหมือนได้ฝันได้นิมิตว่า มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ มาตะโกนมาบอกว่า ให้เราอะไปหาครูบาอาจารย์ของเราได้แล้ว เวลาของเราอะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ตอนนั้นแม่ชีก็แบบ ตื่นขึ้นมาก็อ่ะครูบาอาจารย์ของเราเป็นใครแล้วเราจะไปหาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนั้นก็ไม่ได้คิดไม่ได้สนใจอะไร ก็จากนั้นก็ออกจากงานเมื่อปีห้าสาม ออกงานมาก็ ยังไม่ได้ทำอะไรมันเราก็เหมือนแบบว่าเราก็ยังตลอนตลอนในเรื่องของทัวร์บุญ ตรงไหนที่ว่า เป็นบุญแล้วก็ไป ไปต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ไปหมดเราคิดว่าการไปได้กับพระการไปทำบุญที่นู่นที่นี่นะเหมือนเราจะได้บุญ แต่มาวันหนึ่ง ได้ขึ้นไปทางอีสานได้ไปกราบหลวงปู่ คือการเดินทาง จากแปดริ้วไปอีสานนั่นก็ประมาณแปดชั่วโมงแล้วก็ ต้องเดินเท้าขึ้นไปหาหลวงปู่อีกประมาณสองชั่วโมง ก็คือได้ได้ใส่บาตรหลวงปู่ได้กราบหลวงปู่ พอหลวงปู่เทศเทศสอนขึ้นมาแล้วหลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่า มากันทำไมเยอะแยะ มากันก็ไม่ได้อะไรบุญก็ไม่ได้มากันทำไม คือตอนนั้นแม่ชีก็นั่งงงว่าเอ๊ะ ทำไมหลวงปู่พูดแบบนี้ก็เราตั้งใจจะมาเอาบุญเนี่ยแล้วมากราบหลวงปู่เพื่อเราที่จะได้บุญนะแต่ทำไมหลวงปู่ว่ามาเราไม่ได้บุญมาทำอะไร จากนั้นก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินทางกลับมาแล้ว อีกวันหนึ่งแม่ชีก็ได้เดินทางมีโอกาสได้ไป สร้างพระ หลวงเป็นพระหลวงพ่อทันใจคือสร้างวันเดียวเสร็จ คือตอนนั้นเหมือนแล้วก็มีมีทุกข์มีกังวลเหมือนเราก็พยายามที่จะหาวิธี ทำให้ใจเราแบบมันมันสงบสุขอะค่ะจริงๆปัญหามันไม่ได้เกิดจาก จากปัญหาของเราเลยเพียงแต่ว่าเหมือนเราอะเก็บเอาปัญหาของคนอื่นมาแล้วเราก็กลับมาเก็บมาทุกข์แล้วเราจะ แก้ปัญหายังไงกับตรงนั้น ทีนี้ก็ได้มีโอกาสไปสร้างพระ ทันใจที่เชียงรายคือแม่ชีก็มีพลอยอยู่เพราะนั้นการที่สร้างพระนี่ก็จะมีการประดับพลอยแม่ชีก็ได้เอาพลอยไปวางไว้ที่ถาดที่จะไว้ประดับองค์พระหนึ่งเม็ด ก่อนที่จะวางแม่ชีก็อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเจอสถานที่และเจอวิธีที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ หากคำอธิษฐานของลูกเป็นจริงก็ขอให้พลอยเม็ดนี้ไปอยู่ที่ตำแหน่งนาสิกก็คือที่ตำแหน่งหน้าผาก คือแม่ชีก็ ก็รอก็คือการการสร้างพระเนี่ยก็จะมีการสวดมนต์ไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเช้ามาก็เริ่มมี พิธีในการประดับพลอย คือแม่ชีก็ได้เดินไปดูว่าพลอยที่เราวางไว้มันไม่อยู่ ก็เลยถามอาจารย์ที่ปั้นว่า พลอยเม็ด เม็ดเนี้ยที่มันมีกรอบคือพลอยของแม่ชีจะมีกรอบกรอบทองเอาไว้ด้วยทีนี้เราก็เห็นกรอบทองมันวางอยู่แต่เม็ดพลอยไม่มี ก็เลยถามอาจารย์ที่ปั้นว่าพลอยเม็ดเนี้ยไปอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ อาจารย์ที่ปั้นก็บอกว่าไปอยู่ที่ตำแหน่งนาสิกคือตอนนั้นก็คือเหมือนเราดีใจมากอ่ะเหมือนเราดีเราดีใจมากๆเลยก็ตะโกนร้องออกมาจนเพื่อนเลย ข้างๆบอกว่าเหมือนเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้หลวงพ่อท่านหนึ่งท่านก็จะสร้างพระอีกองค์หนึ่งปีหน้าก็คือจะสร้างหลวงพ่อทันใจอีกปีหนึ่งทีนี้แม่ชีก็เหลือพลอยอีกเม็ดหนึ่ง ดังนั้นแม่ชีก็เลยอธิษฐาน อธิษฐานณตรงนั้นเลยอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอย้ำคำอธิษฐานเดิมหากข้าพเจ้าพบหนทางที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ได้ ก็ขอให้พลอยเม็ดเนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม พอ ปีที่ ที่จะต้องสร้างมาแม่ชีก็ไปร่วมในพิธีด้วยดังนั้น พี่ชี ก็อธิษฐานอีกทีต่อหน้าองค์พระว่า ขอให้พลอยไม่เนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งนาสิก เหมือนเราก็ลุ้นอะว่าพลอยไม่แน่จะไปอยู่ตำแหน่งนั้นไหมสุดท้ายพลอยก็ได้ไปอยู่ที่ตำแหน่งนั้นจริงๆก็รู้สึกว่ามีความ เหมือนดีใจแล้วก็ปิติว่า เออเหมือนเราอะหาวิธีในการพ้นทุกข์อยู่จริงๆทุกข์ก็ไม่รู้มันทุกข์เพราะอะไรแต่ว่าในใจลึกๆมันมีแต่ความทุกข์ ทีนี้พอ พอกลับจากที่สร้างองค์พระมาแม่ชีก็ไปใต้อีกไปที่สุราษฎร์ ก็ได้ไปกับหลวงปู่ที่เกาะพะลวย พอไปที่เกาะนี้หลวงปู่ก็อยู่ๆหลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่าให้เราไปขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนั้นแม่ชีก็คิดว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ให้ไปขายก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเรียนถามหลวงปู่ไปว่า หลวงปู่ต้องการให้หนูหยุดตลอนใช่ไหมเจ้าคะ หลวงปู่ก็ตอบว่าใช่ คือจากนั้นพอเดินทางกลับมาจากสุราษฎร์ก็ มาพิจารณาว่าเหมือนเราต้องการอะไรเราตามหาอะไร แล้วเราทุกข์เพราะอะไรเหมือนเรายังหาคำตอบไม่ได้ คือในระหว่างนั้นมันเหมือนเราก็ หาตัวช่วยในการที่ไปดูดวงบ้างไปอะไรบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราสงสัยว่าเราต้องการอะไรกันแน่ สุดท้ายในระหว่างที่ออกจากงานมาก็เริ่มมา เช่าร้านเพื่อที่จะเปิดร้านขายเครื่องสำอาง ก็ลงทุกอย่างลงเครื่องสำอางลงอาหารเสริมยง ลงยาลดน้ำหนักไว้ พอลงขายของเสร็จอยู่ๆแม่ชีก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาเขียนว่ากรรมของคนที่ขายของก๊อปปี้ ซึ่ง มันทำให้เขาตกนรกฉะนั้นมันเหมือนแบบเครื่องสำอางหรือของอะไรบางอย่างเอ่ยเหมือนลูกค้ามาถามแล้วก็บอกใช้ดีค่ะใช้ดีค่ะมันก็เลยทำให้เราบอกว่าเราเองเรายังไม่ได้ใช้แต่เราบอกลูกค้าว่ามันดีค่ะใช้ดีค่ะก็เลยเกิดความกลัวอีก จากนั้นแม่ชีก็เลยตัดสินใจเอาไงอ่ะ เราไม่รู้ของแท้ไม่แท้ จากนั้นก็ ไม่ขาย เอาสินค้าลงจากเชลฟ์เลย แล้วก็ส่วนที่ ยาลดน้ำหนักตัวหนึ่งซึ่งช่วงนั้นก็มีข่าวว่ามีนักศึกษา ได้ทานอาหารยี่ห้อเนี้ยแล้วเกิดการเสียชีวิต ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวที่เราวางขายที่ร้าน จากนั้นก็ก็เกิดความกลัวอีกเพราะว่าเราก็กลัวว่าลูกค้าคนไหนซื้อไปเราก็จะเกิดอันตรายก็เอาลงจากเชลฟ์อีกก็คือไม่ขายทีนี้ก็เกิดความกังวลแล้วว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อดีที่มันมันไม่ผิดศีลน่ะ ก็เลยนั่งคิดคิดอยู่ก็ ในระหว่างนั้นแม่ชีก็ได้อาศัยธรรมะในการฟังธรรมะบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเองตามตามภาษาที่บ้านเนี่ย ก็ อยู่มาวันหนึ่งก็ไปเจอหนังสืออีกเล่มหนึ่งเป็นคอลัมน์หนึ่งเหมือนช่วงนั้นเราก็เริ่มจะหาอาชีพว่าถ้าเราไม่ทำตรงนี้แล้วเราจะไปทำอะไรต่อดี เสร็จแล้วก็ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งในคอลัมน์นั้นก็ให้ อธิบายว่าให้สังเกตว่าในชีวิตประจำวันของเราอ่ะเราสนใจเรื่องอะไร สมมติว่าบางคนสนใจเรื่องอาหารชอบทานอาหารอะไรเนี่ยก็ควรที่จะไปทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของอาหารบางคนชอบดูเรื่องแฟชั่นชอบดูเสื้อผ้าชอบอะไรพวกนี้ก็ให้ไปทำอาชีพในการขายเสื้อผ้าก็ให้สังเกตตรงนั้นทีนี้แม่ชีก็มาย้อนดูเราในขณะนั้น ช่วงนั้นในสภาวะของเราคือว่าสนใจแต่เรื่องธรรมะ แล้วเราจะไปทำอาชีพอะไรก็ก็คิดในใจเหมือนกันเออเราเราอ่านฟังแต่ธรรมะอ่านหนังสือแต่ธรรมะช่วงนั้นน่ะแล้วเราจะไปเป็นอาชีพอะไร พอ อยู่มาวันหนึ่งก็ได้เปิดทีวีดูก็ รายการแปดเจอรายการ แปดหมื่นสี่พัน ก็คือเป็นช่วงที่คุณแม่นัดออกพอดี ก็พอได้ฟังแล้วรู้สึกว่า เหมือนมันถูกชะตาค่ะเหมือนมันรู้สึกว่าดีใจเหมือนรู้สึกดีใจเพราะในระหว่างที่ ไปอธิษฐานกับองค์พระมาแม่ชีก็ยังไม่ได้ไปปฏิบัติที่ไหนเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ย อันนั้นก็ เลยอธิษฐานเลยว่าหากมีบุญกับสถานที่นี้ก็ขอได้มีโอกาสได้ได้มาปฏิบัติ แต่ช่วงนั้นก็คือยังยังไม่ได้มีโอกาสเพราะว่ายังต้องดูแลลูกอยู่เผอิญ มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนก็มาชวนบอกว่า ไปไหมเขาจะไปปฏิบัติธรรมที่ที่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเหรอมันเพิ่งอธิษฐานไปเองเลยว่าเราอยากมาปฏิบัติที่เนี่ย พอดีเพื่อนก็ชวนมาเมื่อปีห้าสามก็มาครั้งแรกก็มาเข้าคอร์สสามวัน คือในการเข้าคอร์สมาคือเราไม่รู้หรอกวิธีปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาเขาทำกันยังไงเดินยังไงนั่งยังไงคือเราไม่เข้าใจเพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่ที่ประทับใจก็คือว่าเหมือนเราได้ฟังธรรมะบรรยายจากคุณแม่ แล้วเราเกิดรู้สึกแบบว่ามันมีความปิติแล้วมันมีความแบบมันมีความศรัทธามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น พอได้มา เข้าคอร์สสามวันประมาณแค่สองสามครั้งอ่ะแล้วก็หายไปเลยแต่คำที่จำได้ที่เราเอากลับไปใช้ในการดำเนินชีวิตคือ คุณแม่จะพูดว่า คนเราทุกคนน่ะเกิดมาก็ต้องจากกันไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย คือแม่ชีก็จะจำอันเนี้ยเอากลับไปใช้ แล้วก็ เหตุอะไรที่เราเจอนะปัจจุบันถ้าเราไม่เคยทำเราก็จะไม่เจอ เพราะฉะนั้นแม่ชีก็จะจำคำอันเนี้ยเอากลับไปใช้ในในชีวิตเหมือนพอเราเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเออมันเรายอมรับมันได้อะแต่ในใจลึกๆอะเราก็ยังมีความทุกข์อยู่ดี จากนั้นก็ยังรู้สึกว่าชีวิตก็ยัง วนๆอยู่กับความทุกข์อยู่เหมือนเราเหมือนเราเห็นความทุกข์อะมันก็เลยแล้วเราจะออกจากมันยังไงดีแต่ช่วงนั้นเราไม่มีโอกาสได้มาเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่เราก็ต้องดูแลลูก พอเวลาผ่านไปประมาณปีห้าเจ็ด เหมือนลูกเริ่มโตแล้วก็ปิดเทอมแล้วก็ได้มีโอกาสมาเข้าคอร์สเจ็ดวัน ทีนี้พอได้มาเข้าคอร์สเจ็ดวันแรกๆพอมาเข้าสามวัน พอเริ่มเจ็ดวันใช่ไหมคอร์สสามวันกลับก็รู้สึกเริ่มเริ่มหวิวนิดๆเริ่มรู้สึกหวิวเริ่มอยากกลับบ้านกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เหมือนเราตั้งใจแล้วอะ เราก็ปฏิบัติไป ทีนี้ฟังคุณแม่เพ็ญบรรยายก็บอกว่าการปฏิบัติอะถ้ามาต่อเนื่องเจ็ดวันเจ็ดเดือนเนี่ยคืออย่างน้อยเราจะได้คุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอะเพราะนั้นเหมือนเราก็เออเราก็อยากได้คุณธรรมอะไรบ้างนะคือตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่าอยากมาให้ครบ ต่อเนื่องเจ็ดวันเจ็ดเดือน พอ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสก็คือก็ยังห่างๆไปบ้างแต่พอมาลูกเริ่มโตเริ่มแบบ เริ่มดูแลตัวเองได้แม่ชีก็ค่อยๆค่อยๆมาต่อเนื่องเจ็ด เจ็ดวัน จากนั้นแล้วก็ค่อยๆมาเข้าเข้ม เข้าเข้มครั้งแรกตอนนั้นอาการเหมือนแบบ เหมือนหดหู่มากเลยอะเหมือนเราอยู่กับ ตอนปฏิบัติคอร์สเจ็ดวันใช่ไหมคะมันก็เหมือนแบบคนเยอะๆอะ แล้ว มาอยู่บ้านกุดคนเดียวรู้สึก มันมีความกลัวเกิดขึ้นมานิดๆบางทีเสียงเสียงอะไรมาโดนโดนหลังคามั่งมันเหมือนตอนนั้นน่ะเกิดภาวะความกลัวจริงๆแต่ว่าก็พยายาม จำไว้แม่บอกว่าให้พยายามอยู่กับพองยุบเราก็พยายามอยู่กับพองยุบ คือมันจะเป็นช่วงแรกๆที่เราเข้าเรายังไม่ชิน แต่จากนั้นก็รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าในในเหมือนเราสงบมากขึ้นเราก็รู้สึกว่า เออ หรือว่า มันต้องต่อเนื่องให้มากกว่านี้จากนั้นก็ค่อยๆ เข้าคอร์สเข้มเข้าคอร์สเข้มมาเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นเข้าคอร์สเข้มมาแล้วเราพยายามแบบว่ากลับเอาไปปฏิบัติที่บ้านด้วยเหมือนแบบ เราก็เริ่มสังเกตว่า เหมือนเราทุกข์น้อยลงแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่มันก็เหมือนแบบยังมีอาการซึมๆเศร้าๆอยู่อะไรเงี้ยเหมือนเรา คือเป็นคนไม่ยิ้มอ่ะเหมือนคนข้างๆเขาจะสังเกตได้ว่าเหมือนเรารู้นะแต่ว่าข้างในลึกๆของเรามันยังมีความเศร้าหมองอยู่อะไรเงี้ย ทีนี้จากนั้นได้มีโอกาสมาเป็นพี่อาสา ได้ ช่วยคุณแม่เรื่องเข้าในครัวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือที่แม่ชีมาปฏิบัติเนี่ยเหมือนเราทำตามกติกาว่าคือ ปิดวาจาไม่ว่าจะทำงานช่วยอะไรคือคุณแม่ให้ปิดวาจานั้นแม่ชีก็จะพยายามไม่ค่อย เหมือนเราไม่รู้จักใครด้วยเราก็ไม่ค่อยได้พูดกับใครเราก็ อยู่กับพองยุบของเราไปเรื่อยๆเงี้ยเหมือนเราแบบไม่ได้สนใจใครเพียงแต่ว่าสนใจว่าเราจะทำอะไรแค่ตรงหน้าเท่านั้นเองอะไรเงี้ย จากนั้นพอ เอ่อ มีโอกาสได้มา ศึกษาวิปัสสนาภาวนาที่ทางมูลนิธิเปิดเปิดสอนตอนนั้นน่ะมันก็เหมือนทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของธรรมะ แต่จริงๆแล้วอ่ะช่วงนั้นอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าใจนะโหเราจำได้อ่ะ เราจำได้หมดเลยอะไรเงี้ย แต่ภาวะจริงๆว่า พอมาสอบอารมณ์กับแม่เพนน่ะมันก็เหมือนแบบว่า เหมือนเรารู้แค่บัญญัติอะแต่ลึกๆอะเราเรายังไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยคือคุณแม่ก็จะบอกว่าเหมือนเรารู้ทุกอย่างแต่ขาดอยู่อย่างเดียวในเรื่องของความสงบ จากนั้นเหมือนเราก็เริ่มตั้งสติได้แล้วความสงบทำยังไงอะไรเงี้ยจากนั้นเราก็ค่อยๆมาสังเกต ตัวเราว่า ความสงบมันต้องทำยังไงเหมือนเราก็จดจ่อกับมันอีกอะ เราก็จะเห็นความคิดว่า มันยังมีความคิดอยู่อะมันยังไม่สงบอะมันมีแต่ความคิดความคิดอยู่อะไรก็ส่งอารมณ์กับคุณแม่อีกคุณแม่บอกว่า แล้วลูกจะเอาอะไรคือมันไม่เที่ยง คือบางวันเราก็นั่งได้สงบบางวันเราก็นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้สงบอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเราจะไปยึดว่ามันต้องสงบอย่างเดียวพอเราเข้าใจว่าอ๋อสภาวะมันไม่เที่ยงบางทีจิตในขณะนั้นเรา เราส่งอารมณ์ได้บางทีเราก็ส่งอารมณ์ไม่ได้มีความฟุ้งเกิดขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย พอเริ่ม เริ่มปฏิบัติตามคุณแม่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือฝึกอิริยาบถย่อยไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ที่ได้จริงๆ จากที่มูลนิธิโพธิวัณณาคือว่าได้มีโอกาส ได้ทำงานใกล้ชิดกับคุณแม่นัทเพราะฉะนั้น การทำงานใกล้ชิดกับคุณแม่นัทคุณแม่นัทจะจะสอนสอนว่าในการทำงานอิริยาบถย่อยอ่ะ คือกรรมฐานน่ะคือการงานเราสามารถ ปฏิบัติธรรมควบคู่กับการทำงานไปได้คืออยู่กับอิริยาบถย่อยอะไรที่มากระทบแล้วเรารู้ทันแล้วเราตัดได้ไวนี่แหละคือกรรมฐานคือการงานเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นแม่ชีก็จากปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะสังเกตเห็นอารมณ์ของตัวเองว่า ในใจลึกๆของตัวเองอ่ะ มันยังมีอนุสัยเชื้อที่ยังเหลืออยู่เยอะมากเราก็เกิดความกลัวอีกว่าแบบ ทำไมเชื้อมันยังเหลือเยอะอยู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเรายังมีความเศร้าหมองเรายังมีการเพ่งโทษข้างในเหมือนเราไม่พูดจริงๆนะแต่ในใจเรายังมองมองเพ่งโทษคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยจากนั้นส่วนใหญ่แม่ชีจะไม่ค่อยส่งอารมณ์กับครูบาอาจารย์แต่มันจะมาสังเกต จิตของตัวเองอารมณ์ของตัวเองว่าเราจะแก้อารมณ์ของเรายังไง พอจากนั้นเริ่มค่อยๆเข้าใจแล้วว่า ทำไมจะต้องฝึกสติ ทำไมจะต้องอยู่กับปัจจุบันทำไมทำไมจะต้องอยู่กับอิริยาบถย่อย เพราะฉะนั้นเหมือนเราแม่ชีก็ค่อยๆวิเคราะห์ไปว่าการที่ เรามาฝึกสติเนี่ย เราอยู่กับความรู้สึกของรูปกับนามพอเราฝึกความชินในการที่จะสลัดความคิดออกเนี่ยมันเหมือนแบบพอเราเจอภาษาจริงๆเนี่ยมันเหมือนเราทำให้เราทันมากขึ้นมันก็เหมือนทำให้เราแบบ ทุกข์น้อยลงมันเหมือนเรารู้เรารู้เหตุของทุกข์แล้วแหละว่า ทุกข์เนี่ยมันเกิดจากผัสสะเกิดจาก อุปทานที่เรายึดเข้ามา คือในระหว่างปีปีเนี้ยแม่ชีก็ มาเริ่มวิเคราะห์ว่า เหมือนเรารู้นะเราตื่นนะแต่เราไม่เศร้าเรายังเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะฉะนั้นปีนี้มันก็เหมือนแบบว่าเราอะกำหนดอิริยาบถย่อยอาจจะย่อหย่อนเกินไปเรามาทำให้เราไม่ทันความคิด เพราะฉะนั้นพออะไรเข้ามาเนี่ยอารมณ์เบาๆขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราทันความคิด ก็ เลยย้อนอดีตนึกขึ้นไปถึงคำอธิษฐานกับองค์พระว่า ขอให้ข้าพเจ้าเจอสถานที่และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ มันเหมือนยิ่งทำให้พี่ให้พี่ชีแม่ชีเนี่ยปิติมากขึ้นเพราะว่ามีความรู้สึกว่าในใจของเราอะ ความกังวลหรือความทุกข์จากเมื่อก่อนที่ก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ย คือมันเบาบางลงไปมากเลยเพราะฉะนั้นมันเหมือนเมื่อก่อนที่เราทุกข์เราก็จะทุกข์กับ ยึดอะไรไปทุกซะทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันทำให้แม่ชี ทุกข์น้อยลงในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วก็กำหนดอิริยาบถย่อยมันทำให้เราทันความคิดค่ะก็ ขออยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เริ่มปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นจากตั้งแต่แรกที่แม่ชีเริ่มปฏิบัติมาก็เป็นเวลาเกือบสิบปีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกท่านอดทนหนอภาคเพียรหน่อยนะคะทำต่อไปเนื่องๆแล้วเราก็จะชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติ แล้วก็รู้ความจริงมากขึ้นว่าทำทุกทำทั้งหลายล้วนเกิดแต่เหตุนะคะก็ขอให้โยคีทุกท่านนะคะเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุค่ะ